สวัสดีครับกลับมาพบกับ HFLIGHT นะครับ วันนี้กลับมาพบกับรีวิวการเดินทางจาก HFLIGHT กันอีกครั้งนะครับ ตอนนี้เรากำลังนั่งรถไปที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับ การเดินทางในครั้งนี้ครับ เราจะเริ่มต้นจากสนามบินสุวรรณภูมิที่กรุงเทพนะครับ เดี๋ยวรถจะเข้าไปจอดที่ชานชาลาของชั้นผู้โดยสารขาออกที่สุวรรณภูมิแล้วนะครับ เดี๋ยวเดินไปตามหาเคาน์เตอร์เช็คอินของเที่ยวบินของเราก่อนนะครับ วิธีการตามหาก็ง่ายๆครับ เดินไปดูที่จอแสดงข้อมูลเที่ยวบินนะครับ ในห้องผู้โดยสารขาออกเนี่ยนะครับ ก็จะมีบอกครับว่าแต่ละเที่ยวบินจะใช้เคาน์เตอร์เช็คอินที่แถวไหนนะครับ อย่างเที่ยวบินของเราในวันนี้ครับ คิว วี หกสามสี่ นะครับ ออกเดินทางไปหลวงพระบางนะครับ ใช้เคาน์เตอร์เช็คอินที่แถว W หรือ Row W นั่นเองนะครับ มาถึงที่ Row W เนี่ยก็จะเจอพนักงานต้อนรับเป็น standee นะครับของชุดการบินลาวนะครับ ยืนต้อนรับเราก็ไปเช็คอินกันเลยครับ วันนี้เราจะเดินทางกับการบินลาวไปหลวงพระบางครับ คนไม่เยอะเลยนะครับ เช็คอินเรียบร้อยอย่างรวดเร็วครับ ก็ไปยังห้องผู้โดยสารขาออกระหว่างประเทศนะ ขึ้นไปผ่านด่านเอ็กซเรย์นะครับ ผ่านด่านตม.แล้วก็เข้ามาอยู่ในส่วนของผู้โดยสารขาออกระหว่างประเทศเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เที่ยวบินของเราในวันนี้นะครับ เป็นเที่ยวบินของสายการบินลาวนะครับ ภาษาไทยกับภาษาลาวเนี่ยเรียกเหมือนกันคือการบินลาวนะครับ ส่วนภาษาอังกฤษคือ Lao Airlines ครับ เที่ยวบิน คิว วี หกสามสี่ จากกรุงเทพไปหลวงพระบางครับ ใช้ทางออกขึ้นเครื่อง ดี แปด เอ นะครับ ดี แปด เอ เนี่ยเป็นทางออกขึ้นเครื่องที่เป็น bus gate ครับ เพราะว่าเครื่องบินของเราเนี่ยวันนี้เราใช้เครื่องบินเทอร์โบพรอปนะครับ เครื่องบินใบพัดนะครับ คือ เอ ที อาร์ เจ็ดสิบสอง นั่นเองนะครับ ฉะนั้นเครื่องเทียบงวงไม่ได้อยู่แล้วครับ ก็ต้องบอร์ดใช้ bus gate ครับ เดี๋ยวลงลงไปที่ gate ครับ ตอนนี้เรียกขึ้นเครื่องแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ก็เรียกขึ้นเครื่องแล้วครับ นี่เป็นบรรยากาศที่ bus gate ที่ gate ดี แปด เอ นะครับ ตอนนี้ก็เกือบเกือบสิบโมงครับ เที่ยวบินของเราเนี่ยมีกำหนดออกเดินทางเวลา สิบโมงยี่สิบนาทีนะครับ แล้วก็ใช้เวลาเดินทาง สอง ชั่วโมงครับ กำหนดถึงที่หลวงพระบางคือเที่ยง ยี่สิบ นาทีนะครับ ก็นั่งรถบัสนะครับ มาเจอเครื่องบินของเราแล้วนะครับ จอดอยู่ตรงกลางหลุมจอดตรงหน้าอาคารผู้โดยสารเลยนะครับ ตรงนี้ก็คือเครื่องบินแบบ เอ ที อาร์ เจ็ดสิบสอง ห้าร้อย นะครับ ของสายการบินลาวนั่นเองนะครับ ก็เป็นเครื่องบินที่จะพาเราไปหลวงพระบางในวันนี้นะครับ ทะเบียนครับ อาร์ ดี พี แอล สามสี่หนึ่งเจ็ดสาม นะครับ เครื่องบินของการบินลาวสัญชาติลาวนะครับ ก็ประตูขึ้นเครื่องสำหรับผู้โดยสารของ เอ ที อาร์ เจ็ดสิบสอง เนี่ยจะอยู่ด้านท้ายเครื่องนะครับ บนแผ่นหางนี่ก็จะมีโลโก้ของการบินลาวนะครับ เป็นรูปดอกจำปานะครับ ภายในห้องโดยสารเนี่ยก็จัดที่นั่งทั้งหมด เจ็ดสิบ ที่นั่งนะครับ แบบ สอง สอง แบบนี้นะครับสำหรับที่นั่งของเราในวันนี้นะครับ เป็นที่นั่งหมายเลข เจ็ด ดี นะครับ เป็นที่นั่งริมหน้าต่างด้านขวาของเครื่องนะครับ แถวที่ เจ็ด นะครับ นั่งลงไปเนี่ยก็จะตรงกับใต้ปีกใต้เครื่องยนต์พอดีนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับนี่ครับ อยู่ใต้ปีกตรงตรงเครื่องยนต์พอดีเลยนะครับ ก็หลังจากผู้โดยสารขึ้นเครื่องเรียบร้อยนะครับ ผู้โดยสารไม่เยอะนะครับ มีประมาณไม่ถึงครึ่งลำนะครับ ก็ ก็เริ่มถอยออกจากหลุมจอดนะครับ
ข้าพเจ้าต้อนรับทุกท่านเที่ยวบิน เอ ที อาร์ เจ็ดสองห้า เที่ยวบิน คิว วี หกสามสี่ เดินทางจากบางกอกไปยังแขวงหลวงพระบาง การบินเที่ยวนี้จะใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงและห้าสิบห้านาที จึงจะถึงสนามบินสากลหลวงพระบาง ซึ่งมีระดับความสูง สิบเก้าพัน ฟีต กรุณาสบนังท่านให้นานปาตั้งนั่งในท่าซื่อตรงพับโต๊ะที่ด้านหน้าของท่านกันไว้บนเก่าและเปิดประกับโมเยมด้วย พวกเขาก็แจ้งท่านทราบเพื่อความปลอดภัยของการบินมีห้ามสูบยาตลอดเวลาของการบินนี้ อุปกรณ์ไฟฟ้าของขนาดต่างโดยเฉพาะโทรศัพท์มือถือกรุณามอบไว้ทางแบบเครื่องบิน
ก็เมื่อสักครู่นะครับพนักงานต้อนรับบนเครื่องครับแอร์โฮสเตส ชาวลาวครับก็ได้กล่าว เกี่ยวกับเที่ยวบินนี้นะครับเป็นภาษาลาวกับภาษาอังกฤษนะครับก็
หัวสัญญาณโทรศัพท์มือถือจะรบกวนทางอากาศสัญญาณของเครื่องบินส่วนเครื่องส่งทานปัญหาวางไว้ที่ทางใหญ่ฉุกเฉิน
เบื้องต้นก็คือเที่ยวบินนี้จะใช้เวลาเดินทาง หนึ่งชั่วโมงห้าสิบห้า นาทีนะครับ แล้วก็จะบินที่ระดับความสูง หนึ่งหมื่นเก้าพัน ฟุตนะครับ แล้วตอนนี้เราก็เริ่มออกเดินทางแล้วครับ กำลังแท็กซี่เพื่อไปเตรียมวิ่งขึ้นที่รันเวย์นะครับ ก็เมื่อสักครู่นะครับเราก็ให้ชมภาพแล้วก็เสียงของเครื่องยนต์นะครับ ขณะที่เครื่องบินทำการวิ่งขึ้นจากทางวิ่งนะครับ แต่ว่าหน้าต่างของเครื่องบินลำนี้นะครับ วันนี้ไม่ค่อยใสสักเท่าไหร่นะครับ ภาพอาจจะออกมาไม่ค่อยชัดนะครับ เมื่อสักครู่นะครับ ที่เห็นในภาพวิดีโอที่เราถ่ายมานะครับ พอเครื่องบินวิ่งขึ้นจากทางวิ่งนะครับ ก็จะเลี้ยวซ้ายนะครับ ไปทางทิศตะวันออกนะครับ แล้วก็ จากนั้นนะครับ ก็เลี้ยวซ้ายอีกทีนะเพื่อมุ่งหน้าขึ้นเหนือไปหลวงพระบางต่อไปนะครับ ตอนนี้สัญญาณรัดเข็มขัดก็ดับลงแล้วนะครับ แล้วก็เราก็มองออกไปนอกหน้าต่างครับ ปกติแล้วนะครับ ถ้าเกิดเราเดินทางด้วยเครื่องบินแบบใบพัดเทอร์โบพรอปเนี่ย ถ้าเกิดว่ากระจกใสๆนะครับ แล้วก็อากาศดีนะครับ ไม่ค่อยมีฝุ่น ไม่ค่อยมีหมอกเนี่ย เราจะสามารถมองเห็นทิวทัศน์ด้านล่างได้ค่อนข้างชัดนะครับ เพราะว่าจะบินที่ระดับการบินไม่ค่อยสูงนักนะครับ อย่างที่ลูกเรือประกาศไปนะครับ ว่าเที่ยวบินนี้ใช้ความสูงแค่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ฟุตนะครับ หรือไม่ถึง หก กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ได้เวลาบริการอาหารบนเที่ยวบินนะครับ ก็เป็นกล่อง snack box หนึ่งกล่องนะครับ มาจาก LSG Sky Chefs นะบริการครัวการบินนะครับ แล้วก็ในกล่องนะครับก็จะมีแซนด์วิชนะครับ หนึ่งชิ้นนะครับ แล้วก็มีน้ำผลไม้เป็นน้ำส้มนะครับ แล้วก็มีพายสับปะรดอีกหนึ่งชิ้นนะครับ ถึงแม้เที่ยวบินนี้จะเดินทางประมาณสักสองชั่วโมงนะครับ ก็มีอาหารเป็น snack box แบบนี้นะครับ แล้วก็ในรถเมื่อกี้นะครับ ก็จะมีเครื่องดื่มต่างๆนะครับ ทั้งน้ำเปล่าน้ำอัดลมนะครับ แล้วก็จะมีชากาแฟรวมไปถึงมีเบียร์ลาวด้วยนะครับ แล้วก็เรามากรอกใบตรวจคนเข้าเมืองใบตมลาวนะครับ ลูกเรือจะเดินแจกใบอยู่สองใบนะครับ จะมีใบตรวจคนเข้าเมืองกับใบคำขอวีซ่า on arrival นะครับ ถ้าเกิดเป็นพวกฝรั่งพวกชาติตะวันตกหลายๆชาติเนี่ยเขาจะต้องขอวีซ่า on arrival นะครับ แต่ว่าสำหรับคนไทยเนี่ยเราสามารถเดินทางเข้าประเทศลาวได้โดยพาสปอร์ตไทยนะครับ พาสปอร์ตธรรมดาโดยพำนักอยู่ได้ สามสิบ วันครับ โดยไม่ต้องขอวีซ่าครับ ก็กรอกแค่ใบเดียวนะครับ แล้วก็มาดูสิ่งที่อยู่ในกระเป๋าหน้าที่นั่งนะครับ อย่างแรกก็เป็นคู่มือความปลอดภัยของเครื่องบินรุ่นนี้นะครับ เอ ที อาร์ เจ็ดสิบสอง นะครับ แล้วก็จะมีนิตยสารจำปาเมืองลาวนะครับ เป็นนิตยสารประจำเที่ยวบินของสายการบินลาวนะครับ รายสองเดือนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าข้างในเป็นยังไงนะครับ แผ่นที่อยู่ข้างหลังเนี่ยอันนี้เป็นโฆษณานะครับ เดี๋ยวมาดูข้อมูลในนิตยสารของสายการบินนะครับจำปาเมืองลาวนะครับ หลักๆก็จะมีข้อมูลเกี่ยวกับจุดหมายปลายทางต่างๆของสายการบินครับ แล้วก็มีโฆษณาเส้นทางเวียงจันทร์หลวงพระบางเชียงใหม่ครับ เป็นเส้นทางหนึ่งที่การบินลาวให้บริการมานานมากแล้วนะครับ บินเชื่อมเชียงใหม่กับหลวงพระบางนะครับ แล้วก็ต่อมาถึงเวียงจันทร์ด้วยนะครับ แล้วก็มีแผนที่นะครับที่แสดงเส้นทางการบินของการบินลาว การบินลาวก็ไม่ใช่เป็นสายการบินที่ใหญ่โตอะไรนักนะครับ ฝูงบินก็มีไม่กี่ลำนะครับ แต่ว่าก็มีเส้นทางครอบคลุมไปเมืองหลายเมืองในภูมิภาคนี้ครับ แล้วก็เมื่อกี้นะครับเห็นแวบๆนะครับมีเส้นทางในอนาคตนะครับ มีจะบินไปเชียงรายด้วยนะครับ แล้วก็อุบลนะครับ เห็นเป็นเส้นประจุดๆไว้นะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะได้เริ่มให้บริการเมื่อไหร่นะครับ มาสำรวจห้องน้ำนะ ห้องน้ำมีอยู่หนึ่งห้องครับ อยู่ที่ท้ายเครื่องครับ ก็เป็นห้องน้ำเล็กๆนะครับ บน เอ ที อาร์ นะครับ ก็เป็นแบบน้ำวนด้วยนะครับ ก็ตอนนี้ก็บินมาเกือบๆสองชั่วโมงครับ ก็เริ่มลดระดับเพื่อจะลงที่สนามบินหลวงพระบางแล้วนะครับ อากาศที่หลวงพระบางในตอนนี้นะครับ ก็ไม่ค่อยจะสดใสนักนะครับ ดูจากในภาพก็จะเห็นนะครับ มีความขมุกขมัวนะครับ ความมัวมัวจากฝุ่นจากควันต่างๆที่อยู่ในอากาศนะครับ แล้วก็นะครับ วันนี้เครื่องบินของเราจะร่อนลงทางรันเวย์ทิศสองสามนะครับ คือการบินลงทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ไปยังทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับ ขณะร่อนลงเนี่ยจะเห็นนะครับ ว่าเครื่องบินของเราเนี่ยก็จะบินลัดเลาะลงไปในแนวหุบเขานะครับ ด้านขวามือจะเห็นว่าเป็นแนวภูเขาชัดเจนนะครับ ด้านล่างก็เป็นหุบเขาที่มีแม่น้ำโขงไหลผ่านนะครับ แล้วก็เครื่องบินก็ค่อยๆบินเลียบแนวภูเขาเนี่ยล่อนลงไปตรงสนามบินนะครับ ซึ่งตั้งอยู่ในหุบเขาที่เป็นที่ตั้งของเมืองหลวงพระบางนะครับ เอ ที อาร์ เจ็ดสอง ห้าร้อย ที่พาเรามาจากกรุงเทพนะครับ ก็ค่อยๆแท็กซี่มาจอดที่ลานจอดที่หน้าอาคารผู้โดยสารที่สนามบินนานาชาติ หรือว่าสนามบินสากลที่หลวงพระบางนะครับ อาคารผู้โดยสารหลังนี้ก็เป็นอาคารผู้โดยสารหลังใหม่นะครับ ที่เพิ่งเปิดให้บริการมาเนี่ยไม่ถึง สิบ ปีนะครับ แทนอาคารหลังเดิมนะครับ ที่มีขนาดเล็กกว่านี้นะครับ แต่ว่าตัวอาคารผู้โดยสารเนี่ยก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากนักนะครับ ก็จำนวนผู้โดยสารและจำนวนเที่ยวบินที่หลวงพระบางเนี่ยก็ไม่ได้เยอะแยะมากมายอะไรมากนะครับ ก็ตัวอาคารผู้โดยสารปัจจุบันนี้ก็ยังถือว่ายังรองรับได้สบายๆนะครับ ยังถือว่ามีขนาดใหญ่โตอยู่นะครับ เมื่อเทียบกับจำนวนผู้โดยสารในแต่ละวันนะครับ แต่ว่าที่นี่ก็ถือว่าเป็นสนามบินที่มีจำนวนผู้โดยสารและจำนวนเที่ยวบินเนี่ยมากเป็นอันดับสองของประเทศลาวนะครับ รองจากที่เวียงจันทร์นะครับ หลวงพระบางก็ถือเป็นเมืองท่องเที่ยวที่สำคัญนะครับสำหรับประเทศลาวนะครับ ตอนนี้นะครับเวลาที่หลวงพระบางก็คือประมาณเที่ยงครึ่งนะครับ ซึ่งเวลาที่หลวงพระบางกับที่กรุงเทพเนี่ยเท่ากันนะครับ ก็เราก็ใช้เวลาเดินทางมาประมาณ สอง ชั่วโมงนะครับ จากที่สนามบินสุวรรณภูมิที่กรุงเทพนะครับ ก็หลังจากเครื่องยนต์ดับเรียบร้อยนะครับ เราก็เดินลงจากเครื่องนะครับ เช่นเคยนะครับ ใช้ เอ ที อาร์ นะครับ ก็เดี๋ยวลงเดินลงจากเครื่องนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเดินเข้าอาคารผู้โดยสาร ก็หน้าตาของเครื่องบินของเรานะครับ ที่พาเรามาส่งที่หลวงพระบางครับ จอดอยู่ที่หน้าอาคารผู้โดยสารของสนามบินหลวงพระบางนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องเดินเข้าไปในอาคารผู้โดยสารนะครับ แต่ว่าเขาให้เราใช้วิธีการเดินขึ้นไปตามบันไดข้างงวงนะครับ เพื่อเดินเข้าไปในตรงงวงช้างหรือสะพานเทียบนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเดินตามทางของผู้โดยสารขาเข้าเพื่อไปผ่านพิธีการตรวจคนเข้าเมืองต่อไปนะครับ ก็การที่เขาให้เราเดินขึ้นตรงบันไดข้างงวงหรือสะพานเทียบเนี่ยทำให้เราเห็นมุมแบบนี้นะครับ เห็นเครื่องบินของเราจอดคู่อยู่เครื่องบินอีกลำหนึ่งนะครับ ตัวสนามบินเนี่ยมีสะพานเทียบหรือมีงวงช้างครับ แต่ว่าทางเดินไป ตัวสะพานเทียบเนี่ยเป็นระเบียงที่เป็น open air แบบนี้นะครับ จากตัวห้องผู้โดยสารนะครับทำให้เราเดินไปแล้วก็สามารถชมวิวเครื่องบินไปได้ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ผ่านด่านตมเรียบร้อยนะครับ มาอยู่ที่หน้าอาคารผู้โดยสารที่สนามบินหลวงพระบางเรียบร้อยนะครับ รับกระเป๋าเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะนั่งรถเข้าไปในตัวเมืองหลวงพระบางนะครับ ซึ่งถือเป็นเมืองมรดกโลกนะครับ อย่างที่บอกครับที่นี่เป็นจุดหมายปลายทางสำคัญของนักท่องเที่ยวที่มาเยือนสปป.ลาวนะครับ ก็มาเยือน เมืองหลวงพระบางที่มีวิถีชีวิตแบบ เรียบๆง่ายนะครับ แล้วก็ ทุกอย่างดูช้าๆ ดูเป็นเมือง slow life มีความสุขนะครับ อยู่กับวัฒนธรรม อยู่กับประเพณีต่างๆ รวมถึง โบราณสถานโบราณวัตถุที่กระจายอยู่ทั่วเมืองที่เป็นมรดกโลกแบบนี้นะครับ โดยเฉพาะที่นี่ครับที่ Wat Xieng Thong หรือวัดเชียงทองนะครับ เป็นวัดสำคัญนะครับ อยู่ที่ กลางเมืองหลวงพระบางเลยนะครับ แล้วก็เป็นตัวสะท้อนสถาปัตยกรรมล้านช้างได้เป็นอย่างดีนะครับ มีความสวยงามนะครับของตัว ตัวอุโบสถตัววิหารต่างๆนะครับ ก็เดี๋ยวพาไปดูนะครับ ความสวยงามของศิลปะล้านช้างนะครับ ที่ประดับอยู่ตามอาคารต่างๆของ Wat Xieng Thong แห่งนี้นะครับ โดยเฉพาะที่อุโบสถแล้วก็หอไหว้ที่เป็นอาคารภายในวัดนะครับ โดยเฉพาะมุมนี้นะครับ เป็นมุมที่นักท่องเที่ยวนิยมมาถ่ายภาพกันนะครับ เป็นภาพประดับกระจกสีนะครับ บนหอไหว้หลังหนึ่งที่ Wat Xieng Thong นะครับ ที่มีความสวยงามมากนะครับ รวมไปถึงการประดับตกแต่งนะครับ เป็นภาพต้นไม้นะครับ ที่อยู่ด้านหลังอุโบสถของ Wat Xieng Thong นะครับ ที่เป็นงานประดับกระจกสีขนาดใหญ่ที่สวยงามมากนะครับ ก็เดินชมวัดเชียงทองอยู่ดีๆครับ ก็เกิดพายุฝนตกอย่างหนักเลยนะครับ แต่ว่าพายุผ่านพ้นไปแล้วนะครับ ก็ได้ความสวยงามของวัดเชียงทองในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ในบรรยากาศ ความสวยงามหลังฝนนะครับ พร้อมกับแสงพระอาทิตย์ยามเย็นนะครับ เดี๋ยวพาไปชมมุมอื่นๆของเมืองหลวงพระบางกันบ้างนะครับ เมืองนี้นะครับให้ความรู้สึกเป็นเมืองที่ทุกอย่างดูสงบสงบสบายสบายทุกอย่างดูเรียบง่าย แล้วก็ไปอย่างช้าๆนะครับ ก็ให้บรรยากาศชิลๆนะครับ นี่เป็นย่านถนนเส้นสำคัญของเมืองหลวงพระบางครับ เป็นย่านของนักท่องเที่ยวย่านร้านค้านะครับ แล้วก็นี่คือสี่แยกใหญ่แห่งหนึ่งของหลวงพระบางครับ ที่เป็น จุดเริ่มต้นของ ถนนคนเดินหรือว่าตลาดมืดนะครับ หรือว่าคือไนท์บาซ่านะครับ ก็คล้ายๆกันในหลายๆเมืองของอาเซียนครับ คือเป็นถนนที่เป็นไนท์บาซ่าเป็นถนนคนเดินอยู่นะครับ บริเวณนี้ครับคือหอพระบาง แล้วก็บริเวณหน้าพระราชวังหลวงแห่งเดิมของเจ้ามหาชีวิตลาวนะครับ ซึ่งตอนนี้ด้านหน้าถนนตอนเย็นๆเนี่ยจะมีการ มาปิดเป็นถนนคนเดินแบบนี้นะครับ ก็คือเป็นไนท์บาซ่าหรือตลาดมืดนั่นเองนะครับ เป็นร้านค้าต่างๆนะครับ แล้วก็นี่เป็นภาพบรรยากาศริมแม่น้ำโขงนะครับ ที่หลวงพระบางในยามเย็นนะครับ หลวงพระบางเนี่ยก็ตั้งอยู่บริเวณที่แม่น้ำคานมาบรรจบกับแม่น้ำโขงนะครับ เราพาทุกคนขึ้นไปชมภาพบรรยากาศพระอาทิตย์ตกดินนะครับ แล้วก็ทิวทัศน์เมืองหลวงพระบางจากยอดพระธาตุภูสีนะครับ เป็นพระธาตุที่ตั้งอยู่บนเนินเขาเล็กๆนะครับ ที่อยู่กลางเมืองหลวงพระบางเลยครับทำให้เราเห็นทิวทัศน์ของเมืองหลวงพระบางด้วยโดยรอบนะครับ แล้วก็จะมีความสวยงามมากนะครับ นักท่องเที่ยวนิยมขึ้นมาชมกันในเวลายามเย็นพระอาทิตย์ตกดินแบบนี้นะครับ เห็นไกลไปถึงบริเวณสนามบินหลวงพระบางนะครับ แล้วก็เห็นทิวทัศน์โดยรอบนะครับ บริเวณที่เป็นแม่น้ำคานไหลมานะครับ เห็นตรงริมฝั่งแม่น้ำโขงนะครับ แล้วก็ทิวทัศน์ของเมืองหลวงพระบางและหุบเขาต่างๆที่อยู่รอบเมืองเลยนะครับ นี่ครับเป็นมุมมองจากทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ เห็นสนามบินนะครับ แล้วก็เห็นสายแม่น้ำคานนะครับที่ไหลมานะครับ ส่วนนี้เป็นภาพจากทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับ แล้วก็หมุนมาเรื่อยจนไปทางทิศใต้และทิศตะวันตกนะครับ จะเห็นภาพพระอาทิตย์ตกดินนะครับ แล้วก็มีแม่น้ำโขงนะครับ ปิดท้ายด้วยภาพนี้ครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ